วน่าหรือเปล่าวะ อ้วน อ้อน ตัวหนึ่งอยู่นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งเด้อบาดนี้ อ่ะไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งไปเบิ่งอีกตัวหนึ่ง ไปเบิ่งอีกตัวหนึ่ง
มันมีหา
เออ อีกตัวหนึ่งอยู่พุ่น เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ เห็นบ่ ใส่ละอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เจ้าจ้า
โอ้พุ่นน่ะ
เจ้าบิน
ใส่ละ
แมน
เอาแมน นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย อีกตัวหนึ่งอยู่พี่ บาดโถ สองตัวพุ่นค่ะตัวหนึ่งอยู่ปลายต้นนี้ ตัวหนึ่งอยู่ปลายต้นนี้ เออ มาเลี้ยงไว้ใส่กกไม้ใหญ่เนาะค่ะเนาะ นี่ตัวหนึ่งอยู่ปลายต้นนี้เด้อ ตัวหนึ่ง ฮะ สองตัว มีอีกบ่สีเขียวก็มีว่าซั่นเพิ่นว่าแต่จักอยู่ไส เพิ่นมาปล่อยไว้ป่านี่เด้อค่ะป่ากกผักขี้เหล็ก